3 วิธีแก้ปัญหาผิวแห้งกร้าน แต่งหน้าไม่ติดสำหรับใครที่เป็นฝ้าหลายคนเจอปัญหานี้นะคะ มาเลยค่ะกับข้อแรก ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตร เพราะน้ำดื่มจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แต่ไม่นับรวมน้ำหวานหรือชากาแฟนะคะ 2. ทาบำรุงที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพิ่มการกักเก็บน้ำใต้ผิว 3. ทาครีมกันแดดทุกวัน ไม่ว่าวันฝนตกหรือวันแดดออก อยู่ในร่มหรือกลางแจ้งก็ต้องทา เพราะว่ามันคือเกราะคุ้มกันผิวเราจากแสงแดดแสง UV รวมไปถึงแสงจากจอมือถือด้วยค่ะ และเกดเองก็แนะนำเลยนะคะ บีบีกันแดด KETHY หลอดนี้ เนียนใสเป๊ะปังเข้าได้ทุกสีผิว นี่เลยค่ะ พร้อมกับเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดผิวแห้งกร้าน นี่เลยเราลองทาซ้ำระหว่างวันให้ดูด้วย กันแดดตัวนี้ทาทับเมคอัพได้ด้วยนะคะ ส่งความสุขให้ทุกคนใครมีปัญหาฝ้าทักเลยค่ะ